นี้นะ เรียกว่าปราสาทตาพรหมนะ ปราสาทตาพรหมนี้ มีชื่ออย่างเป็นทางการว่ามหาวิหารนะ เรียกว่าปราสาทราชมหาวิหารนะปราสาทราชมหาวิหาร เนื่องจากปราสาทตาพรหมนี้เป็นวัดในพระพุทธศาสนานะครับนะ แล้วก็ถือว่าเป็นหนึ่งในปราสาทที่สำคัญมาก ที่สร้างขึ้นโดยมหาราชองค์สุดท้ายนะของ อาณาจักรขอมโบราณนั่งก่อนกินะผู้นับถือพระพุทธศาสนา นะมหายานลัทธิวัชรยานตันตระนะ ชื่อพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนะ ก็ ความสำคัญจุดเด่นและความสำคัญของปราสาทนี้ก็ถือว่าเป็นมหาวิหารขนาดใหญ่ที่สร้างในรัชกาลนี้ หลังจากที่ทรงสร้างปราสาทบายนนะกลางเมืองพระนครธม เพื่อที่จะถ้าเป็นพระเจ้าแผ่นดินองค์ก่อนๆก็คือเพื่อที่จะประดิษฐานพระศรีวลึงเทวราช แต่เนื่องจากท่านนับถือพุทธอันมหาวิหาร บายนที่เราจะไปพรุ่งนี้นะถือว่าเป็นหมุดแห่งมันดาราศูนย์กลางของพุทธจักรวาลกลางเมืองนครธม หลังจากนั้นก็ทรงสร้างปราสาทพระขันนะถวายให้พระราชบิดาก็คือพระเจ้าธรณินทรวรมันที่สองนะอยู่ ด้านนี้คือปราสาทพระขัน นะนี่คือปราสาทบายนกลางเมืองนครธมนะแล้วก็สร้างปราสาทพระขันนะ หรือปราสาทชัยศรีถวายให้พระราชบิดาในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ หลังจากนั้นห้าปีก็ทรงสร้างปราสาทหลังนี้ ก็คือปราสาทตาพรหม ถวายให้พระราชมารดาก็คือพระชัยราชจุฑามณีผู้เป็นพระราชมารดาก็เหมือนกับ ธรรมเนียมองค์ก่อนๆก็คือสร้างอะไร สร้าง ศาสนสถานประจำรัชกาลของพระองค์แล้วก็สร้างปราสาทอุทิศให้บรรพบุรุษบรรพสตรี นอกจากนั้นยังมีการขุดบารายน้ำฝั่งด้านนี้นะแล้วก็สร้างปราสาทนาคพันธ์ถือว่าปราสาทที่สร้างอยู่กลางสระแห่งอโนดาต ในพระพุทธศาสนาลัทธิมหายานนะฮะ งั้นก็ถือว่า ปราสาทนี้เป็นปราสาทที่สำคัญที่สร้างขึ้นในรัชกาลนี้คือจุดเด่นและความสำคัญ และในอดีตปราสาทนี้นอกจากจะเป็น เป็นพุทธเป็นอะไรวัดในพุทธศาสนาแล้วเนี่ย ปราสาทนี้ยังถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่ผลิตแพทย์ และการพยาบาลที่พระองค์ได้ส่งออกไปทั่วราชอาณาจักรขอมซึ่งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังต่อไปนะฮะ ก็ตามหลักฐานก็กล่าวว่าสร้างขึ้นหลังจากปราสาทพระขันห้าปี ราวปีพันพศพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้านะพระองค์ของราชพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่หลังจากมีชัยชนะเหนือพวกจามนะเพราะเขมรนั้นตกอยู่ภายใต้อำนาจของจามอยู่สี่ปีตั้งแต่ปีพันเจ็ดร้อยยี่สิบถึงพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่และพระองค์ก็สามารถที่ liberate คือปลดแอกอำนาจจามออกไปได้แล้วก็สร้างเมืองนครธมเมื่อกี้นี่นะฮะ ก็ ทรงนับถือพระพุทธศาสนาตามแบบพี่สาวพระชายาพระชายาพระชัยราชเทวีท่านนับถือพุทธท่านแล้วก็พยายามพี่สาวและพระนางก็พยายามที่จะ ทำให้พระองค์นับถือพระพุทธศาสนาให้ได้และในที่สุดพระองค์ก็นับถือพระพุทธศาสนาตาม สายภรรยาสายพระมเหสีของพระองค์นะฮะ อ่ะก็เป็นปราสาทขนาดใหญ่มากที่สร้างนะฮะ งั้น ศิลปะต่างๆที่สร้างในสมัยนี้ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของศิลปะแบบบายนตามชื่อปราสาทบายนที่สร้างกลางเมืองนครธมนะ ถือว่าเป็นวัดในพุทธศาสนาแผนผังนะแผนผังก็เป็นแผนผังรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเหมือนกันหันหน้าไปทางด้านทิศตะวันออกนะที่เห็นนี้คือเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นตรงนี้เท่านั้นนะ พระปราลูกกากบาทแต่ที่ทั้งหมดเนี่ยคือปราสาทเนี้ยถือว่าเป็นประหนึ่งเป็นเมืองเมืองหนึ่งได้เลยนะมีกำแพงอยู่รอบนอกมีประตูทางเข้าด้านหน้าประตูที่เราเดินเข้ามาเมื่อกี้เนี่ยจริงๆแล้วข้างบนมีหน้าเป็นหน้าของพรหมด้วยนะคำว่าพรหมไม่ใช่พระพรหมนะพรหมแปลว่าผู้มีสี่หน้า นะมีลักษณะเป็นหน้าสี่หน้าหันหน้าออกไปก็คือพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรสมันตมุข นะ จากตรงนั้นเดินมาถึงถึงจุดจุดนี้ก็ประมาณห้าร้อยเมตรและจากจุดนี้จะเดินไปถึงประตูทางออกฝั่งด้านทิศตะวันตกอีกประมาณห้าร้อยเมตรนะก็คือหนึ่งกิโลจากประตูฝั่งโน้นถึงประตูอีกฝั่งโน้นหนึ่งกิโลแต่เดี๋ยวเราออกไปประตูฝั่งโน้นจะเห็นว่ามีหน้าพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรสมันตมุข ที่เหนือที่ซุ้มประตูยังอยู่ชัดเจนนะฝั่งด้านโน้นนะ แผนผัง <coughs> การวางแผนผังของลักษณะแบบนี้ถือว่าเป็นพุทธมันดารา ก็คือแผนผังของพุทธจักรวาล นะตามคัมภีร์ต่างๆแล้วก็มีการก่อสร้างการวางแบบแผนผังและการก่อสร้าง ตามแบบลัทธิมหายานวัชรยานเลยนะแล้วก็ตามคัมภีร์กรันทวยุหสูตรนะตามคัมภีร์บทมหาบุญทริกสูตรต่างๆในพุทธมหายานนะ อ่ะจุดแรกก็เป็นทางวัฒนธรรมขอมนะก็คือเป็นชาลารูปกากบาทตรงนั้นนะทางเดินเข้า นะเป็นชาลารูปกากบาท นะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นคงเป็นประตูโคปุระด้านหน้าด้วยและประตูที่สำคัญนะครับ เมื่อเข้าไปแล้วนะตรงนี้ก็จะเป็นบ้านมีไฟเป็นหอพราหมณ์นะ ถัดเข้าไปตรงนี้ ขนาดใหญ่ซึ่งเขาซ่อมเสร็จแล้วตอนนี้สวยงามมากแต่ยังไม่ได้เปิดให้เข้าข้างในเนาะ ดูได้จากข้างนอกเราจะเข้าไปเข้าไปแล้วจะเดินอ้อมอีกอย่างหนึ่งจุดสำคัญของปราสาทนี้ก็คือเป็นปราสาท ที่ยังไม่ได้มีการซ่อมแซมที่นักวิชาการชาวฝรั่งเศสที่มาซ่อมปราสาทต่างๆเนี่ยเขาเลือกที่จะไม่ซ่อมปราสาทนี้เพื่อจะให้เก็บปราสาทนี้ให้ดูมีธรรมชาติเหมือนกับมันพังลงมายังไงให้อยู่คงสภาพอยู่อย่างนั้นนะนะอันจึงมีต้นสำโรงหรือต้นสปงใช่ไหมต้นสปงขึ้นเรื่อยตามโบราณสถานอันมันจะดูขลังจึงเป็นที่มาของการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง The Tomb Raider นะที่นี่ที่ปราสาทนี้นะ นะอย่าลืมนะว่าการวางแผนผังนั้นตามแผนผังของ พุทธมันดารานะ เมื่อเข้าไปตรงนี้จะเป็นอาคารรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดใหญ่อันนี้เขาเรียกว่า Hall of the Dancers คือห้องนางรำ งั้น ขอมโบราณก็รับตามวัฒนธรรมจากอินเดียก็คือจะมีการฟ้อนรำนะเพื่อบวงสรวงบูชา เทพเจ้านะฮะหรือว่ารำ <coughs> เพื่อเป็นการ ไหว้ครูหรือรำเพื่อเป็นการเขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนแก้บนอะไรต่างๆนะตรงนี้เป็นเขาเรียกว่าห้อง นางรำนะหรือนาฏศาลานะเป็นอาคารใหญ่ซ่อมเสร็จแล้วสวยงามมากนะครับ ถัดเข้าไปนี่ก็จะเป็นกำแพงกำแพงขนาดใหญ่ที่นี่จะมีกำแพงระเบียง <coughs> เป็นกำแพงแบบนี้ซ้อนกันสามชั้นกำแพงชั้นที่หนึ่ง หก เอ กำแพงชั้นที่สอง หก บี และชั้นที่สาม หก ซี นะเดี๋ยวเราเดินตรงเข้าไปถ้าเราไม่ถือถ้าเราไม่ถือเล่มเนี่ยเดินไปนะจะหลงได้เพราะว่ามันจะมันยังไม่ได้ซ่อมทางเดินหลบไปหลบมามุดนู่นมุดนี่เข้าใจไหมฮะนะแล้วมันค่อนข้างจะค่อนข้างจะ complicate ค่อนข้างจะหลงง่ายนะอ่ะ ตัวปราสาทประธานที่อยู่ในพื้นที่ชั้นในที่ล้อมรอบด้วยกำแพงกำแพงสามชั้นเนี่ย ปราสาทก็คือหลังที่เจ็ดหลังกลางนี่แล้วก็จะลายล้อมรอบด้วยปราสาทหลังเล็กๆเล็กๆเล็กๆด้านหน้ามากมายอันจะเป็นฐานฐานเป็นชั้นต่างๆ ของพุทธจักรวาลนะฮะนอกจากจะมีปราสาทนี้แล้วยังมีปราสาทขนาบข้างอีกสองหลังก็คือ เจ็ด เอ เจ็ด บี และปราสาทที่ขนาบข้างสองหลังนั้นก็จะมีระเบียงคดล้อมรอบระเบียงคดล้อมรอบเหมือนกับว่ามีวัดสามวัดอยู่ในที่เดียวกันนี่ก็คือหนึ่งวัดนี่คือหนึ่งวัดนี่คือหนึ่งวัด นะแล้วก็เต็มไปด้วยต้นไม้เต็มไปด้วยต่างๆค่อยๆไป ภาพสลักที่นี่ทั้งหมดส่วนใหญ่เป็นพุทธ พุทธแบบมหายานเป็นภาพที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติ ตามคัมภีร์มหาปุณฑริกสูตรนะ <coughs> หรือตามคัมภีร์อรันทวิยุหสูตรต่างๆเล่าเกี่ยวกับพระพุทธประวัตินอกจากจะมีพระเจ้าแล้วยังมีพระโพธิสัตว์นะอวโลกิเตศวรนะ ขออธิบายหน่อยว่าพุทธมหายานไม่เหมือนกับพุทธเถรวาท พุทธเถรวาทเรามีพระพุทธเจ้าองค์เดียวก็คือพระโคตมะพุทธะก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่มหายานเนี่ยจะมีพุทธมากมาย มีพุทธในชั้น ธรรมกาย